ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวิหารต่างๆรอบโลก เคสของการรักษาด้วยจิตมีอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อินเดีย ยุโรป หรืออเมริกา ที่ญี่ปุ่น ผมเดินทางไปที่ศาลเจ้าที่มีรูปปั้นของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่นั่นผมเห็นผู้คนหลั่งไหลมาถวายเงินทองของมีค่า และเครื่องสักการะที่บริเวณปลายเท้าของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ธูปเทียนจำนวนมากถูกจุดขึ้นด้วยความเคารพ เสียงสวดมนต์ดังทั่วบริเวณอย่างไม่ขาดสายผมเหลือบไปเห็นเด็กสาวคนหนึ่งสวดภาวนาด้วยความตั้งใจ สลับกับโค้งคำนับอย่างสวยงาม จากนั้นถวายส้มแก่องค์พระพุทธรูป มัคคุเทศก์ที่ไปด้วยอธิบายว่าเด็กสาวคนนี้เป็นนักร้อง ที่อยู่มาวันหนึ่งไม่สามารถใช้เสียงอันไพเราะได้อีก เธอทุกข์ใจมากเลยมาขอพรกับพระพุทธรูปองค์นี้ หลังจากนั้นไม่นานเสียงของเธอก็กลับมา เธอเชื่อว่าพระพุทธรูปช่วยประทานเสียงอันไพเราะกลับมาให้เธอเพราะเธออธิษฐานได้ถูกต้อง สวดมนต์ได้ถูกบท และถวายสิ่งของได้ตรงใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ เพราะมันช่วยเพิ่มระดับของความเชื่อ ความศรัทธา และความหวัง ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของจิตใต้สำนึก เพื่ออธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ผมมีญาติคนหนึ่งป่วยเป็นวัณโรค ปอดของเขาติดเชื้ออย่างรุนแรง ลูกชายของเขาตัดสินใจที่จะรักษาพ่อของเขา เขาบอกพ่อว่าไปเจอพระรูปหนึ่งมาจากโบสถ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักษาในยุโรปพระรูปนี้มีไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ทำมาจากต้นไม้ที่อยู่คู่กับโบสถ์นั้นมาตั้งแต่ต้น ไม้นี้มีพลังในการรักษาเช่นกัน เพราะอาบพลังศักดิ์สิทธิ์มานาน โชคดีที่พระรูปนี้ยอมให้บูชาแลกกับเงินห้าร้อยเหรียญ เขาบอกพ่อเขาว่าคนจำนวนมากหายป่วยได้โดยการสัมผัสต้นไม้ต้นนี้ และการสัมผัสไม้นี้ก็ได้ผลลัพธ์ไม่ต่างกัน เพราะทำจากต้นไม้เดียวกัน เขาพูดจนจินตนาการของคนเป็นพ่อลุกโชนพ่อของเขารีบหยิบไม้ที่ลูกชายนำไปเลี่ยมใส่สร้อยให้แล้วไปคล้องคอ และอธิษฐานสุดหัวใจขอให้หายจากโรคร้าย ภายในคืนเดียว อาการป่วยของเขาหายเป็นปลิดทิ้ง หมอเจ้าของไข้ประหลาดใจมาก เพราะผลตรวจแสดงให้เห็นว่าไม่มีเชื้อวัณโรคในตัวของเขาอีกต่อไป ที่มันน่าสนใจคือไม้ที่พ่อของเขานำไปคล้องคอ ไม่ใช่ไม้จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของวิหารศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด มันเป็นเศษไม้ที่เขาเก็บได้ข้างทาง และนำไปเลี่ยมให้มันดูขลังเท่านั้นเอง ดังนั้นแน่นอนว่าไม้จากข้างทางไม่ได้มีพลังในการรักษาพ่อของเขา จินตนาการอันลึกซึ้งเสมือนจริงของพ่อของเขาบวกกับความคาดหวังว่าจะหายจากโรคร้ายต่างหากที่ช่วยรักษาให้พ่อของเขาหายป่วย จินตนาการเมื่อรวมกับความศรัทธาแล้วเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคำอธิษฐานกลายเป็นความจริง ญาติของผมเสียชีวิต สิบห้า ปีหลังจากนั้นในวัย แปดสิบเก้า ปีด้วยโรคชรา ไม่มีใครคิดจะบอกความจริงกับเขา เพราะเกรงว่าถ้าหากบอกไปเขาจะกลับมาป่วยอีกครั้ง หลักสากลของการรักษา บทสรุปที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายว่าด้วยการรักษาด้วยจิตคือ การรักษาจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีการใช้พลังของจิตใต้สำนึก และต้องมีพลังแห่งศรัทธา ถ้าใครคนหนึ่งบอกคุณว่าเขาแพ้ดอกหญ้า คุณสามารถนำเอาดอกไม้เทียมมาอยู่ตรงหน้าตอนที่เขากำลังอยู่ในสภาวะถูกสะกดจิต แล้วบอกเขาว่าสิ่งนี้คือดอกหญ้า เขาจะแสดงอาการแพ้ทุกอย่างออกมาให้เห็น นั่นแปลว่าต้นเหตุของอาการต่างๆเกิดขึ้นในจิต อาการแพ้เกิดขึ้นในจิต โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในจิต ดังนั้นวิธีรักษาก็ต้องอยู่ในจิตเช่นกัน จริงอยู่ที่แพทย์แผนปัจจุบันสามารถรักษาโรคและบรรเทาอาการต่างๆได้มากมาย แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆ บ่อยครั้งมากๆ ที่คุณหมอจะบอกคุณว่าร่างกายจะรักษาตัวเอง หรือเดี๋ยวก็ดีขึ้น เพราะหน้าที่ของหมอแผนปัจจุบันไม่ใช่การรักษา แต่เป็นการบรรเทาและช่วยไม่ให้อาการเจ็บป่วยลุกลามไปมากกว่านี้ หน้าที่รักษาที่แท้จริงเป็นของร่างกาย เป็นของจิตใต้สำนึก ที่ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายอีกที และเป็นกฎของธรรมชาติที่คอยสนับสนุนการทำงานของจิตใต้สำนึก กฎของธรรมชาติ กฎของชีวิต และกฎของจิตใต้สำนึกคือกฎเดียวกัน และสัญชาตญาณแรกของทุกสิ่งที่อยู่ภายใต้กฎนี้ก็คือการคงอยู่ ดังนั้นจิตใต้สำนึกพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างแข็งแรง ทฤษฎีต่างๆจากทั่วโลก ถ้าให้เล่าวิธีการทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกนี้คงเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะมีแต่คนอยากออกมาบอกว่าวิธีการของเขาดีที่สุด สามารถสร้างผลลัพธ์การรักษาได้น่าพอใจที่สุด มันไม่มีวิธีไหนดีหรือยิ่งใหญ่ไปกว่ากัน เพราะท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างจะกลับมาที่การใช้พลังของจิตใต้สำนึก ฟรองก์ อองตวน เมสเมอร์ ดำรงชีวิตอยู่ในปี หนึ่งเจ็ดสามสี่ ถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า เป็นคุณหมอชาวออสเตรีย ค้นพบว่าแม่เหล็กสามารถใช้รักษาอาการเจ็บป่วยได้ หลังจากนั้นเขาค้นพบอีกว่าเขาสามารถใช้แท่งแก้วหรือโลหะในการรักษาอาการเจ็บป่วยได้เช่นกัน ซึ่งตรงนี้เองทำให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แม่เหล็กหรือแก้วหรือโลหะ แต่มันคือพลังบางอย่างที่ส่งออกไปจากตัวเขาไปสู่คนไข้ หลังจากนั้นการรักษาของเขามีการสะกดจิตร่วมด้วยทุกเคส และเขาก็ออกมาเผยแพร่วิธีการของเขา ไม่มีใครมีพลังในการรักษาที่แตกต่างไปจากคนอื่น ทุกคนใช้พลังงานจากแหล่งเดียวกัน จริงอยู่ที่ทฤษฎีหรือกรรมวิธีของแต่ละคนอาจแตกต่างกันออกไป แต่สุดท้ายแล้วกรรมวิธีในการรักษามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือศรัทธา และพลังในการรักษาก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นคือจิตใต้สำนึก คุณสามารถเลือกใช้ทฤษฎีหรือวิธีไหนก็ได้ที่คุณต้องการ ขอเพียงรู้ไว้ว่าถ้าคุณมีศรัทธา คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ มุมมองของพาราเซลซัส ฟิลิปัส พาราเซลซัส หมอ นักปรุงยา นักรักษาชื่อดังแห่งยุค ชาวสวิส มีชีวิตอยู่ระหว่างปี หนึ่งสี่เก้าสาม ถึง หนึ่งห้าสี่หนึ่ง กล่าวเอาไว้ว่า ไม่ว่าสิ่งที่คุณศรัทธาจะมีอยู่จริงหรือเป็นแค่เรื่องงมงายมันจะเกิดผลลัพธ์ทั้งสิ้นเพราะศรัทธาคือสิ่งที่สร้างปาฏิหาริย์และไม่ว่าศรัทธานั้นจะอยู่กับเรื่องจริงหรือเรื่องงมงายปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเสมอการที่วัตถุมงคลสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ก็เพราะผลจากศรัทธาจินตนาการและความมั่นใจในสิ่งนั้นของผู้ที่ครอบครองสิ่งหนึ่งที่นักปรัชญาและนักต้มตุ๋นเห็นด้วยตรงกันก็คือถ้าหากเอากระดูกสักชิ้นหนึ่งไปสลับกับกระดูกของนักบุญคนที่มาอธิษฐานขอพรจากกระดูกชิ้นนั้นจะยังคงได้รับในสิ่งที่ขออยู่ดีขอเพียงมีความศรัทธา